สวัสดีค่ะ ยุ้ยค่ะ ปกติประจำอยู่ที่ AIS Shop สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ วันนี้ AIS มีดีลสุดพิเศษที่บอกเลยว่าฮอตมากๆมาฝากกัน นี่เลย โครงการ AIS Hot Deal สำหรับลูกค้าแบบเติมเงิน ที่มีสมาร์ทโฟนมากมายหลากหลายรุ่นมาไว้ให้เลือกช็อปกัน ในราคาสุดพิเศษ เพียงซื้อมือถือพร้อมสมัครแพ็คไม่ติดสัญญาด้วยนะคะ และยังสามารถผ่อนได้แบบชิวๆและที่สำคัญยังมีส่วนลดสูงสุดกว่า 8,000 บาท แค่เปิดมาก็ฮอตขนาดนี้แล้ว อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีแบรนด์ไหนที่น่าสนใจ ไปดูกันเลย สมาร์ทโฟนในโครงการ AIS Hot Deal สำหรับลูกค้าแบบเติมเงิน AIS จัดเต็มมีมาให้เลือกทั้ง iPhone Samsung Huawei Vivo Oppo Realme Xiaomi เรียกได้ว่าจัดเต็มทุกแบรนด์กันเลยทีเดียว สำหรับใครที่สนใจ แต่ยังไม่รู้จะเลือกรุ่นไหนดี ยุ้ยขอแนะนำรุ่นที่ best seller ตอนนี้ นี่เลย Samsung A01 ราคาปกติอยู่ที่ 3,290 บาท ลดพิเศษเหลือเพียงเครื่องละ 89 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ เครื่องละ 89 บาทเท่านั้น หน้าจอ 5.7 นิ้ว เซลฟี่สวยแบบไม่ต้องแต่ง มี 3 สีให้เลือก สีดำ สีกรม แล้วก็สีแดงค่ะ ราคาดีแบบนี้อยากได้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ บอกเลยว่าง่ายมากค่ะ เพียงแค่เติมเงินครั้งแรกเพื่อเป็นค่าสมัครเสริม Hot Deal 2,675 บาท ราคานี้รวม VAT แล้วด้วยนะคะ ซึ่งค่าแพ็กเกจเสริมที่ลูกค้าจ่ายไป ก็จะกลับมาเป็นค่าเน็ตให้ลูกค้าไว้ใช้ถึง 50 กิก เดือนละ 5 กิก นาน 10 เดือน แค่นี้ก็เป็นเจ้าของ Samsung A01 ในราคา 89 บาทได้ง่ายแล้วค่ะ ไปจัดกันเลยนะคะที่ AIS Shop AIS Television และ AIS Buddy ทั่วประเทศเลยค่ะ ราคาดีขั้นสุดขนาดนี้จะมีแค่นี้ได้ไง บอกเลยนะคะว่ายังมีอีกหลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อมาให้ได้เลือกช็อปกัน และย้ำว่าลดสูงสุดกว่า 8,000 บาท รับรองราคาพิเศษทุกเครื่องแน่นอนค่ะ สนใจดีลฮอตแบบนี้ก็สามารถเข้าไปดูราคาแต่ละรุ่น พร้อมแพ็กเกจต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้เลย หรือลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากให้ยุ้ยรีวิวรุ่นอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ พวกเราชาว AIS พร้อมบริการด้วยใจค่ะ